บรรดาท่านพระโยคาวาจรทั้งหลาย สำหรับเวลานี้ การที่จะรับฟัง มหาสติปัฏฐานสูตร เป็นบับสุดท้ายคือเป็นบับที่จะพึงจบ ท่านเรียกว่าสัจจบับที่ในหนึ่งที่เรียกว่าอริยสัจ สำหรับอริยสัจนี้ยาวมาก จะพูดกันวันเดียวจบไม่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าจะถือตามในพระบาลีจริงๆก็น่ากลัวว่าจะต้องพูดกันถึง10 วัน การพูดแบบนั้นก็เป็นพูดเรื่องปริยัติแต่นี่เราเป็นนักปฏิบัติ ผมก็จะขอรวบตามแบบนักปฏิบัติเลยทีเดียว ว่าการปฏิบัตินี้พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าธรรมะของเราไม่ใช่ทำเป็นเครื่องเนิ่นช้า ตุริตะตุริตังสีฆะสีขังธรรมะของเราต้องปฏิบัติเร็วๆไวๆ ไม่ใช่ว่าจะมารับฟังกันแล้วก็ยังจะมีความโลภยังมีความโกรธยังมีความหลง ทำให้อารมณ์ชั่วยังสิงอยู่ในใจนั่นไม่ใช่เป็นวิสัยของศากยบุตรพุทธจินโนรส ฉะนั้นพระบาลีที่ปรากฏนำมาในมหาสติปัฏฐานสูตรพระองค์ทรงชี้แจงไว้มากแต่ถือว่าเป็นสำนวนที่เหมาะสมในสมัยนั้น ผมก็จะขออธิบายตัดให้สั้นถือใจความเพื่อเป็นการปฏิบัติโดยเฉพาะมากล่าวแก่ท่านทั้งหลาย ในอันดับต้นนี้ก็จะขออาราธนาบารมีพระบาลีที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงตรัสไว้เป็นสังเขป ว่าปุณณจะปรังภิกขเวภิกขุ ธัมเมสุธัมมานุปัสสีวิหารติ จตุสุอริยสัจเตจะอริยสัจเจสุ ดังนี้เป็นต้น ความว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้ออื่นยังมีอยู่อีก ย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมคืออริยสัจ จึงแปลว่าเป็นของจริงที่พระอริยเจ้าทรงรับรองดังนี้เป็นต้น สำหรับพระบาลีพระยาขอว่าแต่เพียงเท่านี้ ตอนนี้ก็จะขออธิบายอริยสัจกันเลย คำว่าอริยสัจจำให้ดีนะครับ นี่เราศึกษาบางท่านศึกษากันมาหลายรอบแล้ว จงอย่าเอาใจเข้าไปคบความชั่ว ซึ่งที่ทำตัวให้มีความเดือดร้อน ที่ความจริงผมรู้นะ ว่าใครนี่มีอารมณ์ดีบ้างใครมีอารมณ์ชั่วบ้าง อย่าเอาจริยาเบื้องหน้าเข้ามาปกกันไม่มีความหมาย เพราะว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงตรัสว่านัตถิโลเกละโหนามะความลับไม่มีในโลก ฉะนั้นถ้าใครมีความชั่วแล้วก็ถ้ายังปลดไม่ได้ก็เก็บไปไว้ในใจอย่างเดียว อย่าให้มันไหลไปทางวากายทางวาจาถ้ายังขืนปล่อยไหลออกมาแล้วก็รู้สึกว่าจะด้านเกินไป จะกลายเป็นอุปสมะชีวิกาหลอกลวงชาวบ้านเขาหากิน อันนี้ไม่เป็นการสมควร ถ้าปฏิบัติไม่ได้ก็เปลื้องผ้ากาสาวพัดสึกออกไปนุ่งกางเกงนุ่งสบงก็นุ่งกางเกงนุ่งกระโปรงก็ตามปกติ อย่ามาอยู่ให้ทำพระพุทธศาสนามัวหมอง วันนี้เราศึกษาอริยสัจแต่ความจริงถ้านักปฏิบัติที่มีกำลังใจจริงๆ ไม่มีความจำเป็นต้องศึกษาถึงแค่นี้ เพียงแค่กายานุปัสสนามหาสติปัฏฐานก็เสร็จไปแล้ว จุดนั้นแหละเป็นจุดที่มีความสำคัญที่สุด ถือว่ามาจิตตานุปัสสนามหาสติปัฏฐานเป็นศูนย์กลางแห่งการปฏิบัติมันก็จบไปแล้ว ยังจะไม่ต้องมานั่งแบกกิเลส ท่านนงตนว่าเป็นคนดีเป็นคนวิเศษโดยแบกเอากิเลสคือความชั่วเข้าไว้ในใจ ฉะนั้นขอท่านทั้งหลายผมเคยเตือนปีหลายสิบครั้งว่าอัตนาโจทยัตตานัง จงเตือนตนโจทหาความชั่วของตัวไว้เป็นปกติ แต่ถ้าว่าบางท่าน ยังมีอยู่ ชอบประจบชาวบ้าน ชอบเอาดีเอาเด่นทั้งที่จิตใจนั้นมันชั่วนั่นมันแสดงที่ความชั่วที่อยู่ในใจเต็มอัตราศึกมันจึงล้นออกมา ขอท่านนั้นหลายระงับใจเสียท่านที่ดีก็มีมากที่ชั่วก็ดีที่มีก็มาก ฉะนั้นขอท่านนั้นหลายผมไม่ถือว่าเลวเกินไป ถือว่ากำลังใจของท่านมันสกปรกไปด้วยกิเลส วางมันเสียให้หมด อย่าทำตนเป็นคนเด่น อย่ามีความรู้สึกตนว่าเป็นคนดี เพราะจะค้านกับคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินสีห์ ที่ว่าจงกล่าวโทษโจทย์ความชั่วคือยกความชั่วของตัวขึ้นเป็นสำคัญ และเอาธรรมะขององค์สมเด็จพระพิชิตมารเข้าประหัตประหารความชั่วนั้นให้สิ้นไปอย่างนี้ถึงจะถูก ถึงจะเป็นการสมควร พิจารณาตัวพิจารณาใจกันไว้ ถ้ายังไม่รู้ ถ้าผมบอกเมื่อไรเมื่อนั้นนั่นแหละ ก็ต้องออกไปจากเขตนี้ แต่ว่าทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าทุกคนชั่วนะ ผมพูดถึงว่าอารมณ์ชั่วที่มีอยู่ในใจถ้าจะพึงมี ถ้าเรายังไม่สามารถจะตัดให้เป็นกิเลสสมุจเฉทประหารได้ เราก็ยับยั้งชั่งเอาไว้ใช้ขันติเป็นเครื่องข่ม ใช้วิริยะเป็นเครื่องตัดตอนดูโพชฌงค์เจ็ดที่ศึกษากันมาแล้ว เอาโพชฌงค์เจ็ดเป็นเครื่องปรับใจ ใช้จิตตานุปัสสนามหาสติปัฏฐาน เป็นศูนย์แห่งการปฏิบัติ แต่ความจริง อย่าว่ากันจริงๆและการเจริญพระกรรมฐานในการจะสร้างความดีนี่อยู่ที่จิตเป็นตัวสำคัญ ตามที่องค์สมเด็จพระทรงทันทรงตรัสว่ามโนปุพังคมาธัมมามโนเสฏฐามโนมยา ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้ามีใจประเสริฐสุดสำเร็จด้วยใจ ถ้าใจของเรายังเลวใจของเรายังมีความทะนงใจยังมีความโลภในทรัพย์สิน โลภในยศถาบรรดาศักดิ์ใจเขายังมีความรักในรูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัส ใจยังมีความทะนงมีจิตอิจฉาริษยาบุคคลอื่น ทะนงตนว่าดีกว่าเขาทะนงตนว่าเลวกว่าเขาทะนงตนว่าเสมอเขา ยังมีความหลงผิดอยู่อย่างนี้แสดงว่าความชั่วยังเต็มอัตรา ตายแล้วมีวิสัยไปสู่อบายภูมิ ไม่ดีพยายามเคาะพยายามลิดไปทีละเล็กละน้อย เหมือนกับหินก้อนใหญ่ ค่อยๆเคาะลงไปประเดี๋ยวมันก็หมด เราทุบทีเดียวมันไม่แตกทั้งก้อนก็ค่อยๆทุบไปทีละเล็กละน้อย แต่ว่าถ้าท่านที่บวชเก่าผ่านพรรษามาแล้วยังทุบอะไรไม่ได้เลยก็ถือว่าเลวเกินไป เพราะฟังกันทุกวันยังเอาดีอะไรไม่ได้ ยังมีปากชั่วยังมีจิตชั่วยังมีกายชั่วอย่างนี้มันก็เรียกว่าชั่วเกินชั่ว เกินกว่าที่จะมีครองตัวมีสภาพเป็นมนุษย์ แล้วก็มานั่งพิจารณาถึงอริยสัจแต่ความจริงผมเล่าเรื่องมาเมื่อกี้นี้ก็เป็นอริยสัจ แต่ความฟังกันแบบนั้นแล้วยังไม่เข้าใจว่าเป็นธรรมะที่มีความสำคัญ ก็รู้สึกว่าใจมันด้านไม่ใช่ใจหนา ใจหนาอย่างเดียวยังสะกิดหรือว่าตีเจ็บ แต่ใจด้านเนี่ยมีดเข้าไปเถือมันก็ไม่เจ็บ อย่างนี้มีหวังอเวจีมหานรก เตรียมตัวเตรียมใจไว้ว่าจะลงขุมไหนเลือกเอาตามชอบใจแต่เลือกไม่ได้แน่ที่เลือกก็มีอยู่อเวจีเท่านั้น สำหรับอริยสัจนี้พระพุทธเจ้าว่ามีสี่อย่าง คือหนึ่งทุกข์ แปลว่าการที่ต้องทน สองสมุทัย ปัจจัยให้เกิดแห่งความทุกข์ สามนิโรธะ ความดับทุกข์และทุกข์ดับไป ไม่ใช่ความดับทุกข์นะ ผมขอแปลว่าทุกข์ดับไป สี่มรรค ปฏิปทาที่ทำให้ทุกข์สลายตัว มีสี่อย่าง ฟังกันมานานแล้วสำหรับที่ท่านผู้บวชเก่า ที่บวชมานานฟังกันมาหลายสิบรอบ มีความรู้สึกบ้างไหม ว่าจริยาที่ทำอะไรลงไปถ้าทำให้คนอื่นเขามีทุกข์แล้วก็เรามันเป็นคนทุกข์ เรามันเป็นคนชั่ว เพราะยังบูชาความทุกข์ นี่ทุกข์ตัวนี้พระพุทธเจ้ากล่าวว่าชาติปิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์ ชราปิทุกขา ความแก่เป็นทุกข์ มรณะปิทุกขัง ความตายเป็นทุกข์ โสกะปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาต ความเศร้าโศกเสียใจเป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ ความเกิดขณะที่เกิดอยู่ในท้องแม่มีสภาพอย่างไรก็ช่าง เอาเวลานี้ที่เราทรงตัวอยู่ เรามีความรู้สึกไหมว่ามันทุกข์ หรือว่าใจด้านเสียหมดแล้ว ไม่รู้ว่าอะไรมันทุกข์ ความหิวความกระหายเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ หนาวเกินไปร้อนเกินไปเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ความปรารถนาไม่สมหวัง เป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ร่างกายที่เคลื่อนเข้าไปหาความแก่หาความทรุดโทรม หูฝ้าตาฟางผมงอกฟันหักเรี่ยวแรงหมดไป สลายตัวไปเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ อาการป่วยไข้ไม่สบายที่เกิดขึ้นกับร่างกายเป็นอาการของความสุขหรือความทุกข์ ความปรารถนาไม่สมหวัง เป็นอาการของความสุขและความทุกข์ และการกระทบกระทั่งอารมณ์ที่เราไม่ชอบใจ เป็นความสุขหรือความทุกข์ การปวดอุจจาระปัสสาวะ เป็นความสุขหรือความทุกข์ การพลัดพรากจากของรักของชอบใจ เป็นความสุขหรือความทุกข์ เมื่อความตายมันจะเข้ามาถึงทุกขเวทนามันบีบคั้นอย่างที่เล่าเรื่องของผม มันทั้งปวดมันทั้งเสียดเป็นประจำวันมีอาการอาเจียนร่างกายเป็นในความวิงเวียนบางทีก็ลุกมันหน้ามืด อาการอย่างนี้เป็นอาการของความสุขหรือความทุกข์ การถูกนินทาว่าร้ายเป็นความสุขหรือความทุกข์ การหลงไหลใฝ่ฝันในคำสรรเสริญต้องการความเป็นทาสของบุคคลอื่น เอาใจบุคคลอื่นเขานอกธรรมนอกวินัย หวังจะเอาใจให้คนอื่นเขาชม มันเป็นความเลวมันเป็นความสุขและความทุกข์เพราะต้องฝืน เกรงว่าเขาจะไม่ชอบเกรงว่าเขาจะไม่รักก็ต้องฝืนทำเอาใจนอกรีดนอกรอย เป็นอันว่าความทุกข์จริงๆเรามองเห็นกันได้ง่าย ว่าคนเราก็ดีสัตว์ก็ดีเราก็ดีคนอื่นก็ดี ตั้งแต่เกิดมาในโลกนี้มันไม่มีความสุข นี่ผมขอพูดย่นย่อเพราะเราพิจารณากันได้มันต้องใช้ปัญญากันแล้วตอนวิปัสสนาญาณนี่เป็นเรื่องของปัญญา แค่ชี้แจงมาเพียงเท่านี้ท่านยังไม่เห็นว่าเป็นความทุกข์ ก็ควรจะไปทุกข์ในเวจีมหานรกมันถึงจะสมกับความชั่วของจิต เพราะจิตมันมีแต่สัญญาไม่ได้ใช้สัญญา สอนธรรมะจากผู้อื่นให้ผู้อื่นฟัง ป้อนธรรมะให้เขาฟังแสดงกายว่าเป็นนักทรงตัวอยู่ในธรรม อาศัยผ้ากาสาวพัสที่เป็นธงชัยของพระอรหันต์ แต่ใจมีกำลังใจด้านไม่รู้อาการของความทุกข์นี่มันก็ชั่วเต็มที เป็นอันว่าให้มีความเข้าใจว่าอาการของความทุกข์ก็ทุกข์เรามองเห็นกันได้ง่าย มันก็ไม่ต้องใช้ปัญญาสูงอะไร เพียงเข้ามานั่งถ้ามันไม่รู้ทุกข์จริงๆแล้วก็วันทั้งวันในวันพรุ่งนี้ก็ได้อย่ากินข้าวมันจะกินน้ำมัน ปล่อยให้มันหิวทั้งวันดูที่มันจะสุขหรือมันจะทุกข์ เวลาปวดอุจจาระปัสสาวะก็อย่าไปถ่ายมัน ปล่อยมันไว้อย่างนั้นมันจะสุขแล้วมันจะทุกข์ อาการกายใดๆที่ทรงอยู่ในลักษณะในอยู่ในลักษณะนั้นอย่าเปลี่ยนอิริยาบถ ดูที่ว่ามันจะสุขแล้วมันจะทุกข์ อันนี้ทุกข์สำหรับส่วนตัวไอ้ทุกข์จากกิเลสตัวหนึ่งคือราคะ อยากมีผัวอยากมีเมียอยากมีลูกอยากมีหลาน อาการอย่างนี้มันเป็นการอาการของความสุขและความทุกข์ นั่งนึกดูให้ดีสิถ้าเราอยู่คนเดียว อะไรๆแบบง่ายๆแล้วก็ทำได้ทุกอย่าง ถ้าเป็นผู้มีครองคู่เข้าต้องเอาอกเอาใจซึ่งกันและกันคู่ครองทุกคู่ไปถามนี่ว่าเขาทะเลาะกันมาหรือเปล่า ทุกคนถามเข้าก็บอกว่าเต็มไปด้วยความทุกข์ พอมีลูกมีเต้าภาระต้องแบกหนักตั้งแต่ลูกเล็กมาถึงลูกใหญ่ จนท่านให้การศึกษาแก่ลูกใช้ทรัพย์สินเท่าไหร่เหนื่อยอ่อนเพิ่มเข้ามาเท่าไหร่ถ้าลูกดีก็พอทำเนา ถ้าลูกเลวเจอลูกเลวเข้าเกิดทุกข์หนัก ที่เรารู้สึกไหมว่ามันทุกข์ ถ้าไม่รู้สึกก็รู้สึกว่าหนักใจมาก นี่ก็ผมขอสรุปว่าคนรู้แล้วว่ามันทุกข์ ตอนนี้ในเมื่อความทุกข์มันเกิดขึ้นก็ไม่ต้องไปดูว่าทุกข์นี่มันมาจากไหน องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงกล่าวว่ามันมาจากตัณหาคือความอยาก มาลองนั่งนึกดูดิ เพียงแค่จะกินอาหารอย่างเดียวมันก็ทุกข์ เพราะอะไรทุกข์จากความหิว มันหิวมันจึงกินถ้าไม่หิวมันก็ไม่กิน ในเวลาที่เราจะกินอาหารมันก็เริ่มทุกข์อีกแล้ว ว่าอาหารที่เราจะบริโภคเข้าไปเนี่ยมันจะถูกใจเราไหม มีหลายรายที่พบ อาหารมีอยู่เต็มสำรับไม่พอใจ อยากจะกินอย่างโน้นอยากจะกินอย่างนี้ นี่แสดงว่ากำลังตัณหามันล้นตัว ที่นี่สร้างอารมณ์ชั่วเป็นปัจจัยของความทุกข์ให้เกิดมากขึ้น และอาหารที่เราจะกินเข้าไปนั้นมันได้มาจากความสุขหรือว่าได้มาจากความทุกข์ เรากินสุขหรือว่าเรากินทุกข์ นี่อำนาจความอยาก เราก็ต้องมานั่งดูมัน ว่าข้าวที่เราจะเปิดเข้าปากนะพื้นฐานเดิมมาจากไหน เขาต้องไปไถเขาต้องไปหว่านกันก่อน อาการไถอาการหว่านมันเป็นอาการสุขและอาการของความทุกข์ มันเหนื่อยฝนตกแดดออกร้อนหรือหนาวก็ต้องทน ดีไม่ดีทำงานอยู่อย่างนั้น งูเงี้ยวมันจะกัดตายเมื่อไรไม่รู้ เสี่ยงภัยอันตรายทุกอย่าง เหน็ดเหนื่อยก็แสนที่จะเหนื่อยก็จำจะต้องทำทำเพราะอะไรทำเพราะความอยากอยากตรงไหนอยากกิน อยากมีกินอยากมีใช้ อยากจะร่ำรวย ทำข้าวเข้ามาแล้วก็อยากจะได้ข้าวไปขายได้เงินมาก็อยากเพราะอยากได้อย่างโน้นอยากได้อย่างนี้ นี่ที่ทุกข์เพราะความเหนื่อยยากมันเป็นเพราะความอยากใช่ไหม แล้วเมื่อกินเข้าไปแล้วอิ่มหนึ่งมันหมดทุกข์แล้วหรือยัง กินเข้าไปประเดี๋ยวหนึ่งไม่ช้ามันก็หิวใหม่ไอ้หิวความหิวเกิดมานี่มันก็ทุกข์ เมื่อกินเข้าไปแล้วไอ้ของเก่าเข้าไปของใหม่มันจะออกปวดอุจจาระปัสสาวะมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ เป็นอันว่าขอพูดย่อๆว่าแค่กินอย่างเดียวก็เป็นทุกข์ นี่การมีทรัพย์มีสินนี่มันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ มีทรัพย์ ไม่มีก็ทุกข์ มีก็ทุกข์ไม่มีก็ทุกข์เพราะความไม่พอ มีมากเกินไปแล้วมีอยู่มั่งก็เกรงว่าภัยอันตรายจะเกิดจากโจรผู้ร้ายจากไฟไหม้จากน้ำท่วมจากลมพัดก็ทุกข์อีก นี่มันก็เป็นปัจจัยของความทุกข์แค่กินอย่างเดียว นี่ถ้าความป่วยไข้ไม่สบายมันเกิดขึ้น มันหนาวบ้างมันร้อนบ้างมันอืดบ้างมันเสียดบ้างมันปวดที่โน่นบ้างปวดที่นี่บ้างมันเป็นสุขแล้วมันเป็นทุกข์ เป็นอันว่ามันก็เป็นทุกข์ ในความรักระหว่างคนรักถ้าเกิดไปรักผู้หญิงผู้หญิงรักผู้ชายผู้ชายรักผู้หญิง ความรักเป็นอาการชื่นใจอย่างหนึ่ง และไอ้ตัวรักนี่แหละมันตัวตัณหา รักด้วยกามราคะนี่มันเป็นตัณหาเพราะรักอยากจะได้เขามาเป็นคู่ครอง ในขณะที่รักมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ อารมณ์รักเป็นสุข แต่อารมณ์ที่คิดว่าเขาจะไม่รักด้วยมันเป็นทุกข์ บางทีขณะรักกันอยู่ก็จูก็จีก็ดีพอจากกันไปหน่อย ก็มีความระแวงสงสัยว่าไม่น่าจะจากกันไป นี่เขาจะไปรักใครอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไอ้ความปรารถนาที่เราจะพึงจะได้มันจะได้หรือไม่ได้ที่ตั้งใจไว้แล้ว อาการหวั่นไหวอย่างนี้เป็นอาการของความสุขและความทุกข์ นี่ไม่อยู่ร่วมกันเข้าการเกื้อกูลซึ่งกันและกันต้องเพิ่มภาระการงานทุกอย่างที่เราเคยทำน้อยทำไม่ได้ต้องทำมากต้องทำเผื่อกัน เมื่อการเพิ่มการงานขึ้นมาอย่างนี้มันเป็นความสุขหรือความทุกข์ นี่นั่งดูทุกข์ให้มันเห็นทุกข์แล้วมันมาจากไหน มาจากตัวอยากคือตัณหา นี่ขอสรุปสั้นๆว่าเราเกิดมานี่ต้องประสบกับความทุกข์ตั้งแต่วันเข้าปฏิสนธิของครรภ์มารดาถึงตาย ใช้ปัญญาพิจารณาเอาเอง อย่าต้องให้พูดมากเกินไปเพราะสอนกันมามากแล้ว ถ้ายังพูดอย่างนี้ยังไม่เห็นว่ามันเป็นทุกข์ก็เชิญเถอะ ไปอเวจีตามสบาย เพราะใจมันด้านจากความดี ความชั่วมันก็เข้าสิง นี่การตัดตัณหา ก็ต้องตัด ด้วยอำนาจของมรรคเพราะการจะตัดทุกข์เนี่ยมันตัดตัณหา พระพุทธเจ้าทรงตัดให้ว่าให้ต้องตัดไฟที่ตั้งแต่ต้นลม จงอย่าไปตัดที่ปลายลม ตัดตัณหาคือตัดอารมณ์อยากมันเสีย ถ้ามันมีความอยากอะไรขึ้นมาก็ใช้บทพิจารณาในใจ ว่าสิ่งทั้งหลายที่เราจะพึงได้มาเนี่ยมันได้มันแล้วมันสุขแล้วมันทุกข์ เราก็ต้องรู้ปัญญามันไม่อยู่นี่ไม่เคยมีรถยนต์พอมีรถยนต์สักคันจะรู้เลยว่ามันทุกข์ ก่อนจะได้มาหาเงินมันก็ทุกข์ พอได้มาแล้วต้องน้ำมันเชื้อเพลิงใส่น้ำมันหล่อลื่นใส่ระมัดระวังรักษาของใช้เครื่องจักรกล เพื่อตัวรถมันจะบุบสลาย ใจมันเริ่มทุกข์ทุกข์เพราะอะไรเพราะทุกข์เพราะตัณหาอยากจะได้มา เมื่อได้มาแล้วมันก็ทุกข์มันเสียโน่นเสียนี่ก็มาแล้วก็หาเงินไปซ่อมจ้างช่างก็ซ่อมมันก็เป็นทุกข์ เป็นอันว่าร่างกายของเราก็ดี ร่างกายของบุคคลอื่นก็ดี วัตถุธาตุต่างๆในโลกที่ถือว่าเป็นสมบัติก็ดีทั้งหมดนี้มันเป็นปัจจัยของความทุกข์ แต่ความจริงมันอยู่ของมันดีๆมันไม่ได้ทุกข์หรอกแต่ใจของเรามันเสือก ใจเสือกไปอยากได้มาไม่อยากได้มาแล้วก็ต้องมีการประคับประคองมีการระมัดระวังมันก็เป็นปัจจัยของความทุกข์ เป็นอันว่าสำหรับวันนี้ก็แนะนำกันแต่เพียงแค่ทุกข์เพียงโดยย่อ ขอให้ท่านหาความทุกข์ของท่านได้เอง อย่างนี้ควรจะพิจารณาทุกวันทุกวันว่าเห็นคนเดินไปเดินมาเห็นสัตว์เดินไปเดินมาให้รู้ว่าในใจของเขาเต็มไปด้วยความทุกข์ ไม่มีความสุขเราสำหรับวันนี้เวลาที่จะแนะนำกันก็หมดแล้วก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้